อืม ทางเดินนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวโบโม พักอยู่ที่พักในโรงแรมโฮมสเตย์นะครับ เราเดินลงมาตรงนี้ก็ได้นี่ ทางเดินเดียวกับที่ คนขี่ม้ารับนักท่องเที่ยวเขาลงไปกันเลยนะฮะ ทางลงจุดที่ คนถ่ายรูปนิยมมาถ่าย นะครับ ก็ลงไปตามทางนู้น เพื่อ จะขึ้นโบโมบางคนเขาก็เดินนะครับอย่างในรูปเนี่ยฮะเห็นไหมครับ นี่กำลังเดินกลับกัน นะฮะ หรือว่า ที่มารถโฟร์วิวก็ได้ ทางโฟร์วิว รถก็ไปจอดนู่นก็มี แล้วก็เหมือนจะเป็น วัดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งศาสนาวัตถุ ส่วนหนึ่งก็ไปจอดกันตรงนู้นนะแล้วก็มีบันไดเดินขึ้น อากาศเย็นสบายนะครับ ตีห้าก็สว่างแล้วที่นี่ เห็นบันไดเดินขึ้นนะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะนี่ฟ้าใส หมอกไม่มีเลยนะครับ บริเวณโดยรอบครับ เราที่พักเรา ซิมาล่า อยู่ตรงจุดชมวิวตรงทางเดินนี่แหละฮะ นักท่องเที่ยวมาแล้ว อ่ะกลับที่พักนะครับ เห็นวิวชัดเลย เก็บขวดน้ำไปด้วย
여기서 찍으면 될 걸 뭘 그 위에 가서 찍냐.
ครับ
여기 요 전경을 하나 나중에 배터리 가서 사진 찍.
เห็นวิวชัดเลย